ก็คราวนี้มาดูว่า ตัวอย่างต่างๆเนี่ย เอามาประกอบทำให้เราเข้าใจง่ายขึ้นแล้วเราจะเห็นภาพจริงๆของการทำงาน ไม่ต้องซีเรียสนะครับเราทำตัวเป็นเด็กลงนิดนึงแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้แบบเด็กๆทีละขั้นทีละตอนถือว่าดีกว่าอยู่เปล่าๆแล้วกันนะครับจะได้ไม่ซีเรียสนะครับ เรามาดูตัวอย่างเล็กน้อยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องมือต่างๆแล้วผมก็จะมีผลงานสร้างงานเล็กๆน้อยๆแบบง่ายๆมาให้ดูแต่ทั้งหมดเนี่ย แฝงอยู่ด้วย basic ที่ถูกต้อง นะครับถ้าเราได้ basic เพียงแค่เกี่ยวกับตัวหนังสือเกี่ยวกับการแทรกในเรื่องของ art หรือรูปภาพ นะครับแล้วก็มาปรับแต่ง เสร็จแล้วก็การเพิ่มหน้าสไลด์ เรื่องต่างๆพวกนี้นะครับ ทำให้เราได้ basic ในการทำงานเห็นภาพชัดและผังความคิดเราในเรื่องของการ Presentation เนี่ยเราชัดเจนและเราค่อยๆมาปรับแต่งแก้ไขทำให้ภาพต่างๆมันมีระดับแล้วเคลื่อนไปด้วยความสวยงามนุ่มนวล นะครับมีการแบ่งชั้นแบ่งตอนกันเวลาเรา present คนก็จะเข้าใจง่ายนะครับ เรามาดูนะครับอย่างแรกเนี่ยมาเข้าใจ พื้นฐานก่อนต้องไม่งง step แรกก็คือเวลาเรียนอะไรแล้วเนี่ยถ้าไม่งง จะเข้าใจอะไรได้ดีแล้วค่อยๆเรียน step ต่อไปนะครับ step แรกเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวหนังสือ พอบอกตัวหนังสือชักไม่อยากเรียนแล้วใช่ไหมครับแต่มันจำเป็นจริงๆครับที่เราจะต้องบรรยายและมีตัวหนังสือเป็นตัวนำในการพูดให้เรา เรามาเริ่มนะครับผมจะกลับเข้ามาสู่ตัวหน้าตาโปรแกรมของ PowerPoint สองพันสิบ แล้วมาดูเหมือนกับค่อยๆเจาะไปทีละขั้นละขั้นนะครับแต่ยืนยันครับจะเข้าใจง่ายอันนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง จะเป็นตัวหนังสือเดี๋ยวผมบอกไว้ก่อนจะได้ไม่งงเพราะ หนึ่งจุดสอง เนี่ย เราจะเริ่ม มีทั้งตัวหนังสือทั้งรูปภาพในการที่จะนำเข้ามาจัดแต่งปรับแต่งมีดีไซน์วิธีการนำเข้า นะครับวิธีการทำให้สวย ให้ต้องตาผู้ชมมากขึ้นนะฮะ หนึ่งจุดสอง ก็เริ่มมาพอขั้นที่สอง คราวนี้เอาละครับเครื่องมือ ขั้นต่อไปจะเริ่มเยอะขึ้นแล้วแต่ให้ดูเฉพาะเครื่องมือที่เราคุ้นเคยนะครับเอาเครื่องมือที่ใช้บ่อย นะฮะเครื่องมือใช้บ่อยเนี่ยผมจะเน้นไปคำว่าหน้าแรกกับแทรกนะครับ เอาแค่สองตัวก่อนนะครับรับรองไม่งงถ้าใช้แค่สองตัวเสร็จแล้วหลังจากนั้นค่อยมาดูตัวที่สามนะครับเป็นอีกภาคหนึ่งเลยคือเรื่องรูปแบบ เอาแค่ สองจุดสอง ก่อนดีไหมครับหรือจะดูอีกนิดนึงเป็นหน้าที่สามเกี่ยวกับการปรับแต่งสีพื้นหลังผมว่ามาจบแค่ สองจุดสอง แล้วเราเบรกดีไหมครับงั้นผมจะเริ่มที่ตั้งแต่อันที่หนึ่งเลยนะครับผมย้อนกลับไปอันที่หนึ่งนะครับเราจะได้ไม่งงเป็นเบสิกที่เข้าไปสู่ หน้าโปรแกรมของ PowerPoint นะครับ ตอนนี้เรามาดูเรื่องพื้นฐานก่อนนะครับ เรื่องตัวหนังสือนะครับ เป็นเครื่องมือพื้นฐานเลย ผมอยากจะให้ดูตรงที่ว่าหน้าแรกนะครับ เราจะสังเกตว่าถ้ามีกรอบเหลืองๆเนี่ยแสดงว่าหน้านี้เรากำลังทำงานอยู่ ถ้าผมคลิกมากรอบเหลืองๆจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ เป็นเรื่องของตัวหนังสือกับรูปภาพวิธีการนำเข้าการเลือกใช้ต่างๆ เพราะฉะนั้น เราให้เข้ามาดูเรื่องหน้าแรกก่อน หน้าแรกมีอะไรบ้างครับ ที่สำคัญมากที่สุดผมอยากให้ดูตรงนี้ นะครับ ดูตรงนี้แล้วเป็นยังไงเราคลิกปั๊บ นะครับ จะเกิดบล็อกให้เราสำหรับพิมพ์ตัวหนังสือ เราเลือกสีก่อนเลยนะครับ เราเลือกสีขาวนะตัวหนังสืออยากจะให้เป็นสีขาว ตอนนี้ เราดูทางด้าน ขวาล่างนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ ถ้าเราพิมพ์ก็จะขึ้นเป็นภาษาไทย ง่ายๆเลยใช่ไหมครับ ตอนนี้ แต่ว่าฟอนต์เนี้ยเราไม่ชอบแล้วมันเล็กไปด้วย เราครอบตัวนี้ครับ ครอบมันให้มันมืดนิดนึงนะครับ จะเห็นแถบมาตัวหนาก็ได้ จากตัวเล็กนี่เป็น A ตัวใหญ่ก็ได้ จะได้เห็นชัด ตัวหนาชักไม่ชอบแล้ว พอตัวใหญ่แล้วหนาเกินคลิกกลับไปก็จะบางเหมือนเดิมนะครับ พอบางเหมือนเดิมแล้ว สีล่ะ สีเราต้องการเปลี่ยนใหม่นะครับ สีนี้สีขาวไม่ชอบชอบสีเขียว นะครับ แล้วฟอนต์ตัวนี้ไม่ถูกใจเรานะครับ เราเปลี่ยนเป็นฟอนต์อื่น นะฮะ ฟอนต์ตัวนี้จะถูกใจกว่า เห็นไหมครับ ตอนนี้เราเริ่มที่จะทำตัวนี้ได้แล้วทำให้ดู เรื่องตัวหนังสือเราเข้าใจแล้วนะครับ เพิ่มเทคนิคอีกนิดนึงครอป ปั๊บ หยุด นะครับ แล้วดูซิว่า รอบๆตัวหนังสือเนี่ย เราอยากให้มันมีสีนะครับ สีอะไรดีที่ทำให้ตัวสีเขียวของเราเด่นนะครับ ตัวสีเขียวของเราเด่น สมมติเราใช้สีนี้นะฮะ ทำให้ดูตัวนี้ ถ้าเราคลิก นะครับ เคอร์เซอร์ตัวนี้นะครับ แท็บไปเนี่ยนะฮะ เราก็สามารถที่จะได้ กรอบที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการกรอบเราจะทำยังไงนะครับ ให้มาที่นี่นะครับ เติมสีรูปร่าง ในเมื่อไม่ต้องการก็คือไม่ต้องเติมจบไป แต่ตอนนี้อยากเติมอีกแล้วทำไงกดมานะครับ อยากได้สีนี้ด้วย เอาสีไหนดี นะครับ ยกตัวอย่างว่าตัดสินใจเอาสีนี้ แต่รู้สึกว่า มันเรียบเกินไปใส่กรอบให้มันหน่อยดีไหม เอากรอบใหญ่กรอบเล็กก็ดูตรงนี้นะฮะ กรอบขนาดที่สามน่าจะกำลังดี แต่ทำไมมองไม่เห็นกรอบ ลองคิดดูนะ ที่เราไม่เห็นกรอบเพราะว่ากรอบมันเป็นสีดำไงล่ะครับ เราต้องการกรอบเห็นก็คือสีขาว สีนี้ หรือเราเอากรอบสีเขียวด้วยก็ได้นะครับ ลองเลือกดูนะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับ เราเลือกกรอบสีอะไรก็ได้ ตอนนี้งานเราเริ่ม มีน้ำหนักแล้วนะครับงานเริ่มมีน้ำหนัก ตรงนี้หายไปเพราะเราไม่ได้คลิกตรงนี้ ถ้าเราคลิกปุ๊บ คำสั่งก็จะมาเลย ตอนนี้มันอยู่แค่หน้าแรกนะครับ เรียนหน้าแรกหน้าเดียวก่อนละกันนะครับ ช่วงนี้ ทำไมมาบังรูปล่ะ เราไม่อยากให้บังรูปเลย เราทำยังไงครับ จัดเรียงนะฮะ เอาไปไว้ข้างหลังสุดก็ได้ไม่ถ้าไว้หลังสุดเนี่ย เราจะไม่เห็นเลย แต่เราต้องไว้แค่ข้างหลังธรรมดา ครั้งที่หนึ่ง ยังไม่หลังมากพอ สองครั้งก็ยังหลังไม่มากพอ สามครั้งเริ่มหลังนะ ที่หลังไม่มากพอเพราะว่ามันเป็นหลังของ layer อื่นนะฮะ มันไม่มาหลัง layer นี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราต้องการให้มันหลังมากพอเราก็จะต้องทำให้ถูกนะครับ ตอนนี้เราเริ่มเข้าใจตรงนี้แล้วนะฮะ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการกลับไปล่ะ ตรงนี้ให้เรามาคลิก back นี่นะฮะ เราก็กลับมาอยู่ข้างหน้าแล้วเหมือนเดิม นะฮะ หรือเราจะกลับมาที่ตรงนี้เนี่ย แล้วก็บอกบอกว่าไว้หน้าสุดเลยก็ได้นะครับ รูปร่างพิเศษคืออะไร ตอนนี้ นี่เฉพาะแค่หน้าแรกนะครับ เราจะได้ไม่งง อ๋อ ตรงนี้เราสามารถจะ ปรับแต่งได้อีกนะฮะ เราลองใส่เงาดูซิว่าเอาเงาแบบไหน แต่เงาตอนนี้จะมองไม่เห็นเพราะพื้นข้างหลังมืดนะฮะ แต่ลองใส่ดูก็ได้ สมมุติว่าเราใส่เงาแบบนี้ นะครับ เห็นไหมฮะ จะมีเงาให้เราเห็น เราดูตรงสีเหลืองนี้ก็ได้นะครับ ขอบล่างเนี่ยจะมีเงาให้เราเห็นนะครับ ตอนนี้เราพอเข้าใจแล้วครับว่า ลักษณะรูปร่างพิเศษเนี่ยเอาไว้ใช้กับตัวหนังสือพวกนี้ได้เลย นอกจากเงาแล้วเนี่ยยังมีอย่างอื่นอย่างเช่นขอบนุ่ม นะครับ สมมุติเราให้ขอบนุ่ม ห้า point สิบ point อย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมครับ ขอบจะหายไปมีความนุ่มนวลเข้ามา รายละเอียดพวกนี้ เยอะมากนะครับ ค่อยๆลองเล่นดู ในหน้าแรกยังไม่จบนะครับ ในหน้าแรกลองดูอันนี้นะครับ ลองดูรูปร่างสี่เหลี่ยมดูซิว่าเราจะได้ใช้อะไรไหม ผมยกตัวอย่างว่าตอนนี้ผมได้รูปร่างนี้มาแล้วนะครับ ผมอยากจะเติมสี ผมไม่อยากได้สีฟ้า ผมก็เปลี่ยนสีได้นะฮะ เอาสีเดียวกับอันนี้แล้วกัน อันนี้ถอยออกไปหน่อย คราวนี้เราต้องการสีนี้แล้ว เราสร้างรูปร่างมาแล้ว เราต้องการให้มีข้อความในนี้ทำไง คลิกไปตรงนี้นะครับ จะมีข้อความให้เราใส่เลย ตอนนี้เพื่อนเพื่อนๆก็ดูไปด้วยแล้วก็ลองทำแล้วใช่ไหมครับ ถ้าลองทำแล้วเนี่ยตัวมันเล็กไป เราก็ทำให้มันใหญ่ขึ้น ตอนนี้เราอยากได้ตัวสีอะไรครับ สีเขียวเราไม่เอา เราเปลี่ยนเป็นสีขาวดีไหม ก็เป็นสีขาวแล้วนะครับ เป็นสีขาว เราอยากให้เป็นตัวหนาแล้วก็คลิกตัวนี้ คราวนี้คลิกตัวนี้ มันล้น เราก็มายืดตัวนี้ออก เห็นไหมครับ ง่ายๆ ตอนนี้เราเข้าใจแล้วนะครับในเรื่องของตัวหนังสือ แล้วก็ในเรื่องของเมนูหน้าแรก ผมคิดว่าน่าจะครบเกือบหมดแล้วนะครับ น่าจะครบหมดแล้ว ส่วนเรื่องพวกนี้เนี่ยเป็นเรื่องง่ายๆนะครับ เราสามารถที่จะหยิบมาแล้วก็ทำได้เลยนะครับ หลังจากเราเข้าใจแล้วเนี่ย เรื่องพวกนี้จะเป็นเรื่องง่ายแล้วนะครับ เอานะครับ สำหรับเมนูหน้าแรกเราจะจบแค่นี้ก่อนนะครับ เรา delete คืนภาพเดิมเขาก่อนนะครับ เพราะว่าภาพนี้ต้องใช้ทำมาหากิน ลบออกไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพบกันเมนูหน้านะครับ เมนูหน้านี่เดี๋ยวบอกนิดนึงจะเป็นเมนูต่อไปนะก็คือแทรก เมนูแทรกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเรื่องของอักษรศิลป์ ต่อจากเมนูแทรกแล้วจะเป็นเรื่องของเมนูรูปแบบนะครับ แล้วก็จะจบในเรื่องของเบสิก เสร็จแล้วเราก็จะมาทำงานที่มีระดับสูงขึ้นนะครับ